เอ่อก็สวัสดีครับ นี้ผมจะมา รีวิวบุหรี่ Lipe เป็น บุหรี่นอก นะครับ ก็แอบแอบดูดไปหลายม้วนแล้วกว่ากว่าจะได้ทำคลิปรีวิวขึ้นมา ก็ข้างในจะเป็น รูปแบบอย่างนี้นะครับ ในกล่องก็บรรจุมามีรูปผู้หญิง เล็กๆน้อยๆก็ก็ดูสวยไปอีกแบบนึง เดี๋ยวดูข้างในกันบ้าง ข้างในจะเป็นอ่าแพ็คมา ม้วนต่อม้วนมีกล่องพลาสติกให้ ครับ เวลาใช้งาน แล้วก็บิด เปิดออกมาก็จะเจอ เป็นบุหรี่อยู่ด้านในนะครับ ก็กลิ่นมัน จะมีกลิ่นคล้ายๆกับ กาแฟแล้วก็ช็อกโกแลต เพราะว่ามันเป็นรสกาแฟ อันนี้เราก็เก็บไว้ดมได้ ใครจะดมเล่น นี้เดี๋ยวจะลอง จุดดูดเลยเพื่อบรรยายเกี่ยวกับรสชาติมัน วันนี้ฝนตกเยอะไปหน่อยครับ อ พอดูดเข้าไปแล้วรสชาติมันจะเหมือนกับ ดูด กรุงทอง ซึ่งเรารู้จักกันดีว่ากรุงทองมันมันมันแรงอยู่ นี่ท้ายมันจะ หวานมาก แล้วก็กลิ่นจะคล้ายๆกับกาแฟที่เป็นกลิ่นออกมาข้างนอก ถ้าถ้าคนสูบเองอาจอาจจะไม่ได้กลิ่น แต่แต่ถ้าถามคนใกล้ๆก็จะรู้สึกว่าได้กลิ่น ก็ลองลองลองถามดูว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
หอมกลิ่นกาแฟช็อกโกแลตนะครับผมหอมมากเลยครับ
อ่าครับ มันจะมีควันงี้ไม่ไม่ไม่ค่อยทำร้ายใคร คือเราเราแอบสูบได้
มันหอมอะครับ <laughs>
อ่า ทีนี้ เราพูดถึงเรื่องราคามันก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบบาท ก็ถือว่าไม่แพง มันจะมีข้างในอยู่สิบม้วน เพราะว่าอันเนี้ยมันมันไม่ใช่ เป็นบุหรี่ เพราะว่ามันเป็น อ่าซิก้า ซึ่งจะไม่เหมือนบุหรี่ก็คือมันจะแพง ครับใครที่ ชอบจะดูดบุหรี่จริงๆ หรืออยากอยากดูดอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็ให้ไปลองสั่งซื้อกันได้ทางทางเพจนะครับ ที่ที่เขาเปิดเอาไว้แล้วผมก็ได้ลองสั่งซื้อมาสูบดู ก็โอเคอยู่ แรงแรงอยู่ พยายามอย่าทกเยอะเดี๋ยวเมา ก็ จบ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำมาเป็นคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับ